อนิสงแห่งกายะคตาสติพิกุทั้งหลายกายะคตาสติอันพิกุรูปใดรูปหนึ่งเจริญแล้วกระทํมให้มากแล้วกุศลธรรมอย่างใดอย่างหนึ่งซึ่งเป็นไปในส่วนวิช,ชาย่อมหลังลงในภายในของพิขุนั้นเปรียบเหมือนมหาสมุทรอันผู้ใดผู้หนึ่งถูกต้องด้วยใจแล้วแม่น้ำน้อยสายใดสายหนึ่ง ซึ่งไหลไปสู่สมุดย่อมอย่างลงในภายในของผู้นั้นฉะนั้นทิขุทั้งหลายทำข้อหนึ่งอันบุคคลเจริญแล้วกระทําให้มากแล้วเป็นไปเพื่อความสังเวชมากเป็นไปเพื่อประโยชน์มากเป็นไปเพื่อความเกษมจากโยคะมากเป็นไปเพื่อสติและสัมปชัญญะเป็นไปเพื่อได้ยาณทัศสนะ เป็นไปเพื่ออยู่เป็นสุขในปัจจุบันเป็นไปเพื่อทำให้แจ้งซึ่งผลคือวิชาและวิมุตทำข้อหนึ่งคืออะไรคือกายคตาสติทิ่ขุทั้งหลายทำข้อหนึ่งนี้แลอันบุคคลอบรมแล้วกระทําให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อความสังเวชมากย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์มากย่อมเป็นไป เพื่อความเกษมจากโยคะมากย่อมเป็นไปเพื่อสติและสัมปชัญญะย่อมเป็นไปเพื่อได้ยาณทัศนะย่อมเป็นไปเพื่ออยู่เป็นสุขในปัจจุบันย่อมเป็นไปเพื่อทำให้แจ้งซึ่งผลคือวิชาและวิมุตติภิกุทั้งหลายทำข้อหนึ่งอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วแม้กายก็สงบแม้จิต ก็สงบแม้วิตกวิจารณ์ก็สงบธรรมที่เป็นไปในส่วนแห่งวิชาแม้ทั้งสิ้นก็ถึงความเจริญบริบูรณ์ทาข้อหนึ่งคืออะไรคือกายะคตาสติทิ่ขูทั้งหลายทาข้อหนึ่งนี้แลอันบุคคลเจริญแล้วกวระทำให้มากแล้วแม้กายก็สงบแม้จิตก็สงบแม้วิตกวิจารณก็สงบ ธรรมที่เป็นไปในส่วนแห่งวิชาแม้ทั้งสิ้นก็ถึงความเจริญบริบูรณ์ภิขุทั้งหลายทมข้อหนึ่งอันบุคคลเจริญแล้วประธรรมให้มากแล้วอกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดย่อมไม่เกิดขึ้นได้เลยและอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วย่อมละเสียได้ทมข้อหนึ่งคืออะไรคือกายคตาสติ พิคุทั้งหลายทำข้อหนึ่งนี้แลอันบุคคลเจริญแล้วกระทําให้มากแล้วอกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดย่อมไม่เกิดขึ้นได้เลยและอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วย่อมละเสียได้พิขุทั้งหลายทำข้อหนึ่งอันบุคคลเจริญแล้วกระทําให้มากแล้อกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้น และกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเป็นไปเพื่อความเจริญภัยบูญยิ่งทำข้อหนึ่งคืออะไรคือกายะฆตาสติที่ขูทั้งหลายทำข้อหนึ่งนี้แลอันบุคคลเจริญแล้วประทำรมให้มากแล้วกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้นและกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเป็นไป เพื่อความเจริญภัยบูญยิ่งทิกขุทั้งหลายทำข้อหนึ่งอันบุคคลเจริญแล้วกระทําให้มากแล้วย่อมละอวิชาเสียได้วิชาย่อมเกิดขึ้นย่อมละอัตสมิมาณะเสียได้อนุสัยย่อมถึงความเพิกถอนย่อมละสังโยเสียได้ทำข้อหนึ่งคืออะไรคือกายะ,ะตาสติ ภิขุทั้งหลายทำข้อหนึ่งนี้แลอันบุคคลจเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมละอวิชาเสียได้วิชาย่อมเกิดขึ้นย่อมละอัศมิมาณะเสียได้อนุสัยย่อมถึงความเพิกถอนย่อมละสังโยชน์เสียได้ภิขุทั้งหลายทำข้อหนึ่งอันบุคคลจเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมเป็นไป เพื่อความแตกฉานแห่งปัญญาย่อมเป็นไปเพื่ออนุปาธาปริมิพานทำข้อหนึ่งคืออะไรคือกายะ,ะตาสติภิขุทั้งหลายทำข้อหนึ่งนี้แลอันบุคคลเจริญแล้วกระทรมให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อความแตกฉานแห่งปัญญาย่อมเป็นไปเพื่ออนุปาธาปริมิพาน พิคุทั้งหลายทำข้อหนึ่งอันบุคคลเจริญแล้วกระทําให้มากแล้วย่อมมีการแทงตลอดธาตุมากหลายย่อมมีการแทงตลอดธาตุต่างๆย่อมมีความแตกฉานในธาตุมากหลายทำข้อหนึ่งคืออะไรคือกายะ,ะตาสติภิขุทั้งหลายทำข้อหนึ่งนี้แลอันบุคคลเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้วย่อมมีการแทงตลอดธาตุมากหลายย่อมมีการแทงตลอดธาตุต่างๆย่อมมีความแตกฉานในธาตุมากหลายพิขุทั้งหลายทำข้อหนึ่งอันบุคคลเจริญแล้วกรธทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อทำโสดาปฏิผลให้แจ้งย่อมเป็นไปเพื่อทำสกะทาคามิผลให้แจ้ง ย่อมเป็นไปเพื่อทำอนาคามิผลให้แจ้งย่อมเป็นไปเพื่อทำอารหัต,ตผลให้แจ้งทำข้อหนึ่งคืออะไรคือกายะคตาสติทิขุทั้งหลายทำข้อหนึ่งนี้แลอันบุคคลเจริญแล้วกระทธรรมให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อทำโสดาปฏิผลให้แจ้งย่อมเป็นไป เพื่อทำสกะทาคามิผลให้แจ้งย่อมเป็นไปเพื่อทำอนาคามิผลให้แจ้งย่อมเป็นไปเพื่อทำอรหัต,ตผลให้แจ้งภิขุทั้งหลายทำข้อหนึ่งอันบุคคลเจริญแล้วกระทรมให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อได้ปัญญาย่อมเป็นไปเพื่อความเจริญแห่งปัญญาย่อมเป็นไป เพื vale ass, ่อความไพ่บูรณ์แห่งปัญญาย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาใหญ่ย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาแน่นหนาย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาไพ่บูรณ์ย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาลึกซึ้งย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาสามารถยิ่งย่อมเป็นไป เพื่อความเป็นผู้มีปัญญาเพียงดังแผ่นดินย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญามากย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาเร็วย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาเบาย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาร่าเริงย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาไวย่อมเป็นไป เพื่อความเป็นผู้มีปัญญาคมย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาช่่าแรกกิเลสทำข้อหนึ่งคืออะไรคือกายะคตาสติทิขุทั้งหลายทำข้อหนึ่งนี้แลอันบุคคลเจริญแล้วกระทําให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อได้ปัญญาย่อมเป็นไปเพื่อความเจริญแห่งปัญญา ย่อมเป็นไปเพื่อความไพ่บู์แห่งปัญญาย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาใหญ่ย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาแน่นหนาย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาภพยบูรณ์ย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาลึกซึ้งย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาสามารถยิ่งย่อมเป็นไป เพื่อความเป็นผู้มีปัญญาเพียงดังแผ่นดินย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญามากย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาเร็วย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาเบาย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาร่าเริงย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาไวย่อมเป็นไป เพื่อความเป็นผู้มีปัญญาคมย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาชั่าแรกกิเลสพิกุทั้งหลายชนเหล่าใดไม่บริโภคกายะคตาสติชนเหล่านั้นชื่อว่าย่อมไม่บริโภคอมตะพิกุทั้งหลายชนเหล่าใดบริโภคกายะคตาสติชนเหล่านั้นชื่อว่าย่อมบริโภคอมตะพิกุทั้งหลาย กายะคตาสติอันชนเหล่าใดไม่บริโภคแล้วอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่บริโภคแล้วพิกุทั้งหลายกายะคตาสติอันชนเหล่าใดบริโภคแล้วอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นบริโภคแล้วพิกุทั้งหลายกายะคตาสติของชนเหล่าใดเสื่อมแล้วอมาตของชนเหล่านั้น ชื่อว่าเสื่อมแล้วพิขุทั้งหลายกายะคตาสติของชนเหล่าใดไม่เสื่อมแล้วอมตะของชนเหล่านั้นชื่อว่าไม่เสื่อมแล้วพิขุทั้งหลายกายะคตาสติอันชนเหล่าใดเบื่อแล้วอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นเบื่อแล้วพิขุทั้งหลายกายะคตาสติอันชนเหลา่าใดชอบใจแล้วอมตะชื่อว่า อันชนเหล่านั้นชอบใจแล้วพิกุทั้งหลายชนเหล่าใดประมาทกายะตาสติชนเหล่านั้นชื่อว่าประมาทอมตะพิกุทั้งหลายชนเหล่าใดไม่ประมาทกายะตาสติชนเหล่านั้นชื่อว่าไม่ประมาทอมตะพิกุทั้งหลายกายะตาสติอันชนเหล่าใดหลงลืมอมตะชื่อว่าอัญชนเหล่านั้นหลงลืม พิกขุทั้งหลายกายะคตาสติอ okay. ันชนเหล่าใดไม่หลงลืมอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่หลงลืมภิขุทั้งหลายกายะคตาสติอันชนเหล่าใดไม่ซ่องเสพแล้วอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่ซ่องเสพแล้วภิขุทั้งหลายกายะคตาสติอันชนเหล่าใดซ่องเสพแล้วอมตะชื่อว่า อันชนเหล่านั้นซ่องเสพแล้วพิกุทั้งหลายกายะคตาสติอันชนเหล่าใดไม่เจริญแล้วอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่เจริญแล้วพิกุทั้งหลายกายะคตาสติอันชนเหล่าใดเจริญแล้วอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นเจริญแล้วพิกุทั้งหลายกายะคตาสติอันชนเหล่าใดไม่ทำให้มากแล้ว อมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่ทําให้มากแล้วพิกุทั้งหลายกายะขตาสติอันชนเหล่าใดทําให้มากแล้วอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นทําให้มากแล้วพิกุทั้งหลายกายะขตาสติอันชนเหล่าใดไม่รู้ด้วยปัญญาอันยิ่งอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่รู้ด้วยปัญญาอันยิ่ง ภิข uh, ุทั้งหลายกายคตาสติอันชนเหล่าใดรู้ด้วยปัญญาอันยิ่งอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นรู้ด้วยปัญญาอันยิ่งภิขุทั้งหลายกายคตาสติอันชนเหล่าใดไม่กำหนดรู้แล้วอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่กำหนดรู้แล้วภิขุทั้งหลายกายคตาสติอันชนเหล่าใดกำหนดรู้แล้ว อมะตะชื่อว่าอัญชนเหล่านั้นกำหนดรู้แล้วทิขุทั้งหลายกายคตาสติอัญชนเหล่าใดไม่ทำให้แจ้งแล้วอมะตะชื่อว่าอัญชนเหล่านั้นไม่ทำให้แจ้งแล้วทิขุทั้งหลายกายยตาสติอัญชนเหล่าใดทำให้แจ้งแล้วอมะตะชื่อว่าอัญชนเหล่านั้นทำให้แจ้งแล้วดังนี้